อุ้ยมาสวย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 หมื่นสามสวยดอกนี้ว่าสวย กำไรเจ็ดพันแล้วหรือเปล่า โอ้โห ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะกับอีกเหลืออีกหนึ่งครั้ง เหลืออีกหนึ่งครั้งนะผลสรุปได้มาสองหมื่นสอง กาลาลาหลับสวัสดีวันนี้มาอยู่กันอีกแล้วกับพ่อหนุ่มอาบูดาบีนะวันนี้มาอยู่กับเกม Jurassic Kingdom แล้วกันเออหลังจากแม่งเสียหายไปหลายเกมกับค่าย pg มาเกมนี้กับเกม Jurassic หลังจากที่เล่นกันมาสี่เกมไอ้เหี้ยแดกกูทุกเกมเลยนะเออแม่งแดกกูทุกเกมเลยแม่งจะแดกกูไปถึงไหนเออวันนี้เลยจะมาแก้แค้นคืนกับเกม Jurassic นะ เกมนี้ก็เคยเล่นอยู่แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วมันให้เกมนี้มันนึกได้ไงว่ามันมีให้ซื้อฟรีไง ซื้อฟรีสปินเลยอยากจะมาจัดหนักแล้วกันเอาทุนเข้ามาสองหมื่นไปซื้อแบบเม็ดไอเบ็ดหนักๆแล้วกันว่ามันจะเท่าไหร่ หมื่นห้านะ ดูซิว่าไอ้ตังหมื่นห้าที่เราเอาเข้ามาเออสองหมื่นที่เราเอาเข้ามาเนี่ยกับการซื้อฟรีสปินหมื่นห้า มันจะได้กำไรกับมันไหมนะเอ้ยมันจะได้กำไรกับมันไหมก็ต้องลองดูเหรอวะ ดูดิ ดูคร่าวๆนะขอดูขอขอดูอัตราการจ่ายมันก่อนแล้วกัน แต่เราแต่เราไม่ไม่นั่นหรอก เราจะซื้อ free spin อยู่ดีไง ก็คือเราจะซื้อ free spin อยู่ดีเราก็ดูแบบดูคร่าวๆมันก่อนว่าแบบ อัตราการจ่ายมันจะเป็นไงมี scatter มีวายมีไดโนเสาร์อะไรเนี่ยเออ แล้วก็มีกี่รูปแบบเนี่ยในการจ่ายมีนี่นะมีตัวนี้เข้ามันเข้า มีถึงคูณห้าเออมีถึงคูณคูณห้านะ เอ้ยมันจะไล่คูณไปเรื่อยนี่ว่าคูณแปด ใช่ใช่คูณแปด มีซื้อ free spin ใช่มีซื้อ free spin นะ มา หลังจากเสียหายไปหลายเกมวันนี้จะมาตามทุนน้อยๆแล้วกัน ตามทุนน้อยๆแล้วกันซื้อไปเลยดอกนี้หมื่นห้าจะเป็นยังไง บอกเลยจะเกลือหรือจะ ไหมเอ้ย มันจะเกลือไหม ดูซิมันจะเกลือไหมนะ มันจะเกลือไหมถ้าเกลือก็บอกเลยไอ้เหี้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักเลยถ้าไม่เข้ามา เฮ้ยอะไรเนี่ย scatter มากี่ตัว scatter ไม่มาแบบเต็มตารางให้ พี่หนุ่มเลยวะเอ้ยมาสิบครั้งนะดอกนี้สิบครั้งก็เสียวได้ สิบครั้งก็เสียวได้นะ เออสิบครั้งก็เสียวได้มันจะมาไหมบวกหนึ่ง เลยถือว่าสวยนะบวกหนึ่งก็คือให้ free spin เรา มาอีกหนึ่งครั้งมาดิโอ้โหอีกบวกหนึ่งอีกนะ มันจะให้เราลุ้นไปถึงไหนทำไมตัวคูณมึงไม่มาล่ะ เออตัวคูณทำไมมึงไม่มา อืมเจเข้าสามสิบบาท มาคูณสี่ไปแล้ว ดูดิมันจะคูณถึงเท่าไหร่ โอ้ไม่ได้ใช้นะ อย่าว่านะตังหมื่นห้าแม่งไม่มาสักดอกนะ มันจะเป็นไปได้ไงเฮียตังหมื่นห้าที่ซื้อมาแม่งไม่มาสักสักครั้งเลยเหรอ โอ้ยอยู่ได้ใช้ไหม โอ้เข้าน้อยเกินพันห้า แล้วยังไม่ถึงหมื่นเลยเฮีย ซื้อมาหมื่นห้ายังไม่ถึงหมื่นเลย คูณเจ็ดนะคูณเจ็ดเหลือห้าครั้ง อุ้ยมาอีกครั้งมันให้ฟรีเราอีกครั้งหนึ่งนะเป็นหกครั้งนะ ดูซิดูซิดูซิ อุ้ยตัวตัวแพงไหมเนี่ยตัวแพงไหมเนี่ย <coughs> คูณเท่าไหร่คูณเก้าอุ้ยสวยอยู่ สวยอยู่นะวายได้ใช้ด้วยอุ้ย บวกไอ้ free spin อีกอีกสองครั้ง free spin อีกสองวายได้ใช้ บอกเลยดอกนี้ big win ห้าพันนะ เฮ้ยถือว่าน้อยอยู่นะ เรายังไม่มีทุนเรายังไม่ได้ทุนกลับมันมา ขอทุนกันเออบวกอีกสองครั้งสวยเจ็ดครั้งวายได้ใช้ วายได้ใช้ไหม วายไม่ได้ใช้วะ นี่บวกหนึ่งแล้วเป็นเจ็ดครั้งนะ เป็นเจ็ดครั้งนะ มาคูณสิบตานี่แหละแม่ง ลุ้นความเสียวกันเออความเสียวมาคูณสิบเอ็ดมาแล้ว เออมันจะไล่ไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะเออมา โอ้ย ฟรีมาโคตรบ่อยนะ แบบตัวฟรีมาโคตรบ่อยก็ตอนนี้มาเมื่อกี้มันบวกสองหรือเปล่าวะเออบวกสอง เฮียคูณสิบสามมาแล้วโคตรเสียวเลย คูณสิบสามมาแล้วโคตรเสียวเลยแต่แม่งไม่จ่ายนะ แต่แม่งไม่จ่ายไม่จ่ายให้เรา โอ้โหหลายครั้งแล้วไม่จ่ายให้เรา จ่ายหน่อยดิโอ้โหไม่จ่ายเหรอวะเฮียเหลือสองครั้งไม่จ่ายเหรอ โอ้เฮียเดี๋ยวเกิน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  เฮียเกินไปไม่จ่ายโอ้เจเจสวย เท่าไหร่เท่าไหร่คูณสิบแปด โอ้โหเฮียกำไร บอกเลยว่ากำไรไม่กำไรนี่หว่าไอ้เฮียนึกว่าจะกำไร ดูผิดพลาดไปนิดนึง ผิดพลาดไปนิดนึง ผลสรุปนะเราได้เท่าไหร่ ผลสรุปเออ มันให้มีโอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่งอยู่วะมันก็ซื้อไปเลยอีกครั้งหนึ่งหมื่นห้าเนี่ย เราตังเข้าสองหมื่นไง แต่เราขาดทุนเมื่อกี้ไปขาดทุนไปห้าพัน เออขาดทุนไปห้าพันนะเมื่อกี้ โอ้มาได้ซื้อสองครั้งอยู่แล้วกันนะ ได้มีโอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่ง วายมานะ มาขอได้ใช้นะตอนนี้ขอกำไรนะ ขอกำไรกับมันนะตานี้โอ้สิบมาสวยๆเลย คูณเท่าไหร่เนี่ย โอ้ไอ้นกนกที่บอกเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่นกเนี่ยไอ้เหี้ยพูดผิด โอ้โหเหลือเจ็ดครั้งไปแล้ว ก็ถือว่าแบบ มันก็เข้าดีอยู่นะเกมนี้ หลังจากไม่ได้เล่นกับมันนานแล้ว Jurassic Kingdom เนี่ยเหี้ยบวกสามเลยเหรอ เหี้ยบวกสามเลยเหรอ มาขอคูณยี่สิบแล้วกันตานี้ ขอคูณยี่สิบแล้วกันตานี้มาขอสวยๆ ขอกำไรกับมันหน่อย ขอกำไรกับค่าย พี จี แล้วกันที่เหี้ยแม่งเสียหายไปหลายเกมมากแล้วกับค่าย พี จี เนี่ย แต่ไอแดกกูทุกวัน ไม่รู้ว่าจะแดกกูไปถึงไหนแม่ง ปรับแดกกูอย่างเดียวเลยช่วงนี้ไอ้เหี้ย เออจะมาไม่มาแม่ง แบบตอนแรกมันจะมานะแม่งหลังๆมาแดกกูเออไอ้เหี้ยแดกกูเอาแดกกูเอาแม่งจนแบบกูเสียแบบ เป็นหลายบาทแล้วไม่อยากจะพูดกับยอดมันเอ้ยสวยสวยตัวแพงตัวแพง ตัวแพงตัวแพงตัวแพง วายได้ใช้นะเออวายสวยได้ใช้ คูณเท่าไหร่ไปแล้วคูณสิบสองไปแล้วนะ แต่ยังไม่ได้กำไรวะ มันก็ยังไม่ได้กำไรกับมันอยู่ดีวะ มาคูณสิบดิ คูณสิบไปดิ ไอ้เคมาไม่ได้ใช้ แถวสองแถวสามก็ไม่มาโอ้ยวายได้ใช้ไหม คูณสิบสองนะ เกลือวะว่าเกลือ หนุ่มว่าเกลือนะ หนุ่มว่าเกลือหนุ่มว่าเกลือ บอกเลยว่าเกลือดอกนี้ โอ้โหคิวมาขนาดนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยมาสวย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 หมื่นสามสวยดอกนี้ว่าสวย กำไรเจ็ดพันแล้วหรือเปล่า โอ้โห ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะกับอีกเหลืออีกหนึ่งครั้ง เหลืออีกหนึ่งครั้งนะผลสรุปได้มาสองหมื่นสอง อีกหนึ่งครั้งบอกเลยขอสวยๆแล้วกัน ขอสวยๆด้วยกันหมื่นสองเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ยคูณสิบห้า มาได้ใช้นะเออสวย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  โอ้โหสวยอยู่นะสวยอยู่นะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ก็คือผลสรุปที่ว่าซื้อ free spin สองครั้งหมื่นห้า เราได้กำไรกับมันมาประมาณเท่าไหร่คิดตังรอเลย เออคิดตังเลยแปดพันก็คือถือว่าได้อยู่นะ วันนี้เราก็จะมาซื้อฟรีลองซื้อ free spin เกม เกมนี้ดูไงว่าจะเป็นยังไง ผลสรุปว่าเอาตังเข้าสองหมื่นนะเราได้กับมันมาสองหมื่นแปด บวก เออทุนนะทุนสองหมื่นบวกมาบวกมาแปดพันเออ ก็ว่าผลสรุปก็แบบเราได้ลุ้นอยู่อยู่สองครั้งกับการซื้อ free spin ครั้งนี้นะมาวันนี้ก็จบกันเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้รุ่นบลูบาย